วันกำลังขึ้นค่ะทรงแจ้งทรงแจ้ง กำลังเอ็นแจ้งในไรมาแล้ว
มันจะเกิดอะไรอยู่
ขึ้นแนวกลางมันจะแจ้งอะไรแรงปิดก็ตุด เอ็นไม่ชัด ตั้งโทรศัพท์เอ็นไม่ชัด ไม่ได้แลดูตาจริง กระปังกะกระปัง <laughs> น้ำโอ้แล้วจังหวะน้ำไล่แล้วไล่เขียวจังหวะ
เดี๋ยว
ไล่เหลว คนคนก้อยว่าไล่แล้วจังหวะ เดินลาเดินไปตัดต้นเดินลาวกา
ถึงปวดหัวเท้านะ บิด
นุ่งกานุ่งกาหน้าหน้ากาเตะตั้งเบสกา ดูไว้กาดูไว้ดูไว้หมายก้อยไม่ใจหมายเกี่ยวปั๊มนะกาหมายก้อยยาง
โหดีนะตอนนี้ มันเล่นลุ่มตอนนี้
หอดีจังหวะหอดีวะ คนทำวิดีโอกี่กรานกา คนก้อยยางจบ กะยัน นั่นกาคนตัด <laughs> คนตัด
โอ้จริง
<laughs> เสร็จหรือยัง เล่นมาเลยไม้น้ำ
เลยเกี่ยวแล้ว
เล่เจียวแล้วเจ้าหวะเล่เจียวแล้ว
เลยพี่ต่างเรา กับไรอยู่ได้ โอ้
รูปหลอกกันรูปหลอกเลยตอนนู้นไม่รู้ไม่รู้เป็น ตัวยางเหรอวะ
อืมตรงเรียนนู้นกัน
เส้นยางเนี่ย
ตายโอ้
เฮ้ย